ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะ ถอยลำนะคะ เอา หน้าออกนะคะ เอาตูดเข้านะคะ ลูกค้าก็ทำที่จอดรถไว้รอเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะ จอดรถเกี่ยวแล้วก็รถเทรลเลอร์นะคะ ต้องขยับโอ่งออกอีกไหม
น้อยนึงได้ป่ะ
อีกหน่อยนึงได้ไหมคะ
ฮะ
อีกหน่อยนึง
อีกน้อยนึง
โอ้ระบบเบรกแม่นยำมากเลยนะ เบรกนี่จึ๊ดเลยใช่ไหม โอเคนะคะ ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะคะ ถอยเข้าบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตูดเข้าหน้าออกนะคะ โอเคเลยนะคะสำหรับอีแตนเทรลเลอร์6ล้อพื้นเรียบของเรานะคะ วันนี้ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะคะ สเปคช่วงล่างนะคะเพลาท้าย110ชุดแหนบ7เซนนะคะ เครื่องยนต์อีซู88นะคะ กว้าง2เมตร20ยาว5เมตร70ค่ะ เป็นระบบหางพับไฮดรอลิกนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ งานสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะ มีให้กับลูกค้า รถทุกๆคันนะคะ เป็นยาง700ขอบ16ค่ะ เป็นคัสซีหน้า6นะคะ เป็นชุดเบรกลม แบบนี้นะคะ เป็นสโลอิสุนะคะ ฮัลโหลค่ะ อยู่ค่ะ ไปที่บ้านเลยค่ะ ให้ลูกน้องรับให้นะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมงานแม่ประภัยนะคะ ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะคะ ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ บ้านดงพองนะคะ โหสวยมากเลยค่ะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะนี่ต้องแบบว่า สวยค่ะ สวย รีวิวไปชอบไป นี่นะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะหรือจะจองแพ็กเกจคู่กันกับรถเกี่ยวข้าวก็ได้นะคะจริงๆรุ่นนี้เป็นเทรลเลอร์รุ่น S200 นะคะแต่ว่าลูกค้าเอามาขนรถคูโบต้าก็ได้นะคะได้หมดเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางน้องนะคะที่อยู่เกาหลีนะคะก็สั่งจองรถมารอนะคะตอนนี้น้องยังอยู่ทางเกาหลีอยู่นะคะน้องก็ยังไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะก็ต้องขอขอบคุณกับทางน้อง
เอาตัดมื้อนี้ทิมให้มันอยู่
น้องอะไรอะพี่เล็กก็จำชื่อไม่ได้ต้อง
ทำคุณก็ตัดออกมันค่อยจะกว้างดีสิ
ขอโทษด้วย นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะยังไงฝากติดตามนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างเบอร์โทรติดต่อ 089-2411962 นะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เขาเฮ็ดเขาก็มาฟังเขา เขาก็ว่า